จ้า สวัสดีจ้า ผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้า จ้า มื้อนี้เฮากะมาเฮ็ดอาหารลดต้นทุนเด้อจ้า ถ้าผู้ใดหมูเบื่ออาหารหรือว่าอีหยังจั่งใดก็อยากเปลี่ยนอาหารก็มาเบิ่งสูตรนี้ได้เด้อจ้า มาเบิ่งนำกันเลยจ้า อันนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิใช้ต้นกล้วยสามอันต้นหนึ่งนะจ้า ต้นก็กะประมาณเอาต้นใหญ่บ่ใหญ่ก็แล้วแต่เด้อจ้า แล้วกันหญ้าหวานเนเปียเด้อจ้า ก็สิใส่อยู่ถ้วยหนึ่งเนาะ ใส่อยู่หนึ่งส่วน กล้วยสองส่วนเด้อจ้า หญ้าหวานส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็รำสองส่วน ก็คือสองถ้วยตวงนี่แหละจ้ะ สองถ้วยแบบนี้เนาะจ้ะ ใส่ไปเลย รำสองถ้วย แล้วก็สิเป็นกากน้ำตาลเด้อจ้า กากน้ำตาลนี่ซื้อเอานำอันน่ะร้านเกษตรทั่วไปเด้อจ้า ประมาณ 90 หรือ 100 นึงจ้า แล้วแต่ร้านเนาะ เอาก็ใส่ลงไปเลย กากน้ำตาลก็สิช่วยให้เพิ่นอันน่ะมีกลิ่นหอม กินดีกว่าเก่าเด้อจ้า กินข้าวดีกว่าเก่า แล้วก็สูตรนี้ก็คือว่าเฮาก็สามารถให้เป็ดให้ไก่ได้เลยเด้อจ้า ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิเอาให้เป็ดให้ไก่นำเลยจ้า เทื่อเดียวเลย ก็คือกินอยู่นำกันนี่เบิดเลยจ้า ก็ประหยัดต้นทุนไปได้หลายเด้อจ้า จังหำนี่ก็ถ้วยนี่ก็บ่ถึงถ้วยละ 5 บาทจ้ะ ใส่ไปสองถ้วยก็ 10 บาท แล้วก็กากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่ก็คือเฮาใส่นิดนิดหน่อยจ้ะ บ่ถึง 5 บาทคือกันเนาะ แล้วก็หญ้าหวาน อันนี้เฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ ถ้าหมูฟาร์มใดหรือว่าเนี่ย คนที่เริ่มเลี้ยงหมู เขาให้อาหารเพิ่นแล้วเพิ่นมีอาการเบื่อบ่อยากกินอาหาร สูตรนี้ก็ช่วยได้เด้อจ้ะ ก็ลองเปลี่ยนเบิ่ง จั่งผานกเค้าบ้านเฮาก็สิให้หมูกินในบอนต้มกับอันน่ะ ผสมกับรำเนาะจ้ะ แต่ถ้าอาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือว่าเดือนหนึ่งจั่งซี้ก็สิสลับอาหารให้เพิ่น เพื่อป้องกันการเบื่ออาหารของเพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิช่วยได้เนาะ ให้หมูแบบว่ามีความอยากกินอาหารเพิ่มขึ้น เพราะว่าเฮาเปลี่ยนรสชาติเพิ่น ก็คือคนเฮาแบบว่ากินข้าวนั่นแหละพี่น้อง ก็สิมีอาการเบื่อ อยากกินป่น อยากกินแจ่ว อยากกินต้มแหน่ไปจั่งซี้นะจ้ะ หมูก็คือกันเนาะ ถ้าเพิ่นกินของเก่าๆเดิมๆจั่งซี้ เฮาก็สามารถเปลี่ยนให้เพิ่นได้ เปลี่ยนสลับมาจากมื้อสองมื้อแล้วก็กลับไปเป็นคือเก่าก็ได้จั่งซี้นะจ้ะ เพราะว่าป้องกันการเบื่ออาหารของเพิ่นเนาะ หมูน้อยที่เริ่มหัดกินอาหารจั่งซี้ เฮาก็ใช้สูตรนี้ได้คือกันเด้อจ้ะ เพราะว่าอันน่ะ หยวกกล้วยนี่ก็สิสามารถให้เพิ่นช่วยเรื่องระบบย่อยของเพิ่นจั่งซี้นะ บ่ให้เพิ่นท้องอืดท้องหยังจั่งซี้นะจ้ะ ให้เพิ่นสบายท้องเนาะ ทางผานกเค้าบ้านเฮาก็สิใช้บ่อนต้มอยู่เป็นประจำ แต่เพิ่นก็กินดีอยู่ ถามว่ากินดีบ่นี่ บ่อนต้มนี่ ถือว่ากินดีเลยอะจ้ะ บ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮาป้องกันที่สิว่าเพิ่นเบื่ออาหาร อยากเปลี่ยนให้เพิ่นแหน่จั่งซี้นะจ้ะ แล้วก็บวกกับเฮา บางมื้อเฮาหาบ่อนบ่ทันแหน่จั่งซี้นะจ้ะ เฮาก็เปลี่ยนเป็นจั่งซี้ได้ เพราะว่าต้นกล้วยเฮาก็พอมีหลายอยู่จั่งซี้นะจ้ะ ก็เฮ็ดสลับสลับกันไป แต่ถ้าเอาไปให้เป็ดให้ไก่ก็ให้ไปจั่งซี้เลยเด้อจ้ะ ถ้าเอาไปให้หมูเฮาก็ใส่น้ำให้เพิ่นจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็สิมักกันหูบน้ำเนาะจ้ะ หมูป่าเพิ่นมักกินให้มันมีน้ำๆแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ มันก็สิมีสูตรเด็ดเพิ่มไปอีกจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็คือ รับรองได้เลยว่า อันนี้ก็เป็นสูตรของผานกเค้าบ้านเฮาเองเนาะจ้ะ บ่ว่าสิเป็นต้มบ่อนหรือว่าอิหยัง คันถ้าเพิ่นมีความรู้สึกว่าเพิ่นเบื่อ หรือว่าเพิ่นอยากคว่ำในถ้วยอาหารของเพิ่นเนาะ ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิแก้โดยการใส่ปลาร้าไปจักหน่อยจ้ะ เพราะว่ากินปลาร้านี่ เพิ่นสิมักขนาดเลยเด้อจ้ะ หมูป่า อันนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็ขอแนะนำเนาะจ้ะ อันนี้คือสูตรเด็ดของผานกเค้าบ้านเฮาเนาะ ใส่ปลาร้าจ้ะ อันน่ะ กากน้ำตาลน่ะ มันก็หอม มันก็โอเคอยู่จ้ะ แต่ว่าสูตรเด็ดของเฮานี่ก็คือใส่ปลาร้าไปนำเลย อันนี้เฮาก็สิแบ่งเป็นสองโตเนาะจ้ะ เฮาไปเบิ่งว่าหมูป่าเฮาสิกินดีปานใดเนาะ นี่สองโตแล้วจ้ะ คันเข้าบ้านเฮาก็สิไปใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำให้เพิ่นแหน่จักหน่อยจ้ะ ไปกันเลยจ้าว่าเพิ่นสิกินดีบ่เนาะไปเบิ่งนำกันเลยจ้า เข็มตามมาเลย ไปที่มาที่เงินก่อน วางกล้องสั่นนะลูก พี่ขิม ดูซูมให้ดูให้ ซูมให้ดูเลยลูก กินอยู่จ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะถ้าหมูอัน บ้านใดหรือว่าฟาร์มใดเบื่ออาหารจั่งซี้เราอยากเปลี่ยนจั่งซี้เราก็สามารถใช้สูตรของผานกเค้าบ้านเฮาได้เด้อจ้า เฮากินแต่น้ำพริกหลายเฮาก็อยากกินผัดกินทอดก็คือกันล่ะจ้ะหมูก็คือกันเนาะ เบิ่งคุณพี่ท้องกินดีปะ ท้องโอเคไหม หยวกกล้วย หยวกกล้วยใส่กับไอ้หญ้าเนเปียแล้วก็ล้ำเนาะจ้ะกากน้ำตาล ผสมปลาร้านิดหน่อย แล้วแต่สิผสมเด้อจ้ะอันนี้ก็สามารถแบบว่าเอามา mix match กันได้เนาะ แต่หมูป่าเพิ่นกินง่ายจ้ะเพิ่นก็สิแบบว่าลิ้มลองรสชาติเพิ่นก็สิกินของเพิ่นอยู่ หญ้าหวานเนเปียก็สิมีโปรตีน18% เนาะจ้ะอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ แล้วก็ปลาร้าของเราก็สิมีแคลเซียมเนาะจ้ะ ถ้าต้มใส่กันเลยกับบอนหรือว่าอิหยังจั่งใดก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่าผานกเค้าบ้านเราก็สิเทใส่แบบนี้ไปเลยเพราะว่ามันเป็นปลาร้าที่ต้มสุกมาแล้วจ้ะมันก็สิหอม เพิ่นได้กินปลาร้าเพิ่นก็สิกินดี เลี้ยงง่ายจ้ะพี่น้องหมูป่า ผานกเค้าบ้านเราก็มาเริ่มที่2ตัวเนาะจ้ะก็ว่าสิเฮ็ดเป็นฟาร์มนั่นล่ะจ้ะ อันนี้ก็คือรอเพิ่นขยายต่อไปเนาะเราก็ต้องเลี้ยงเพิ่นแบบใส่ใจแล้วก็ให้ความรักเพิ่นเนาะ กะห้ำทั้งหมดกะ บ่ถึง10 บาทดอกจ้ะก็ตีซะว่า10 บาท แล้วก็นอกนั้นเราก็กากน้ำตาลก็10 บาทตีซะว่า10 บาทหรือ5 บาทนี่ล่ะจ้ะ15 บาทมื้อนี้เนาะจ้ะเลี้ยงหมูได้2ตัวเนาะ ก็ถือซะว่าเป็นความคุ้มของเราประหยัดต้นทุนไปได้หลายจ้ะ ถ้าเป็นหัวอาหารคือสิบ่อยู่ดอกพี่น้อง จ้าผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเดี๋ยวสิได้เป็นหาตัดบ่อนให้หมูป่าอีก จ้าถ้าถูกใจจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า